อีกเรื่องหนึ่งที่ถามกันเข้ามาเยอะเลยก็คืออะไรทราบไหมฮะ
เรื่องอะไรคะ
เพื่อไทยแตก
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาเลยเอาเลย
คือเขาอยากรู้กรณีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ยังไงยังไง
เอาเลยได้เวลาละ ได้เวลาละ
อ่ะ มา จัดมาเลย เพราะมีคนถามตั้งประเด็นมาตั้งแต่แรก
<laughs> จัดมาเลย เพื่อไทยแตก
พูดไหมเรื่องคุณหญิงสุดารัตน์กับเพื่อไทยแตกเนี่ย
มาถึงวันนี้จนได้เอากันอย่างนี้
อืม ถึงเวลาละ
ไล่จากปรากฏการณ์ก่อน
อืม
ไล่จากปรากฏการณ์ก่อนแล้วค่อยย้อนกลับมา จะจะเรียกว่าสังเคราะห์จะเรียกว่าอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่จะเรียกนะครับ
อืม ค่ะ
เริ่มจาก ปรากฏการณ์เริ่มจากภาพที่เห็น
อืม
เมื่อวานสังคมก็เกิดอาการแน่นิ่งไปพอสมควร
เพราะมันชัดมา
หลังจากที่ข่าวปรากฏออกมาว่ามี ใบลาออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทย
ระดับรัฐมนตรีนะ
ปรากฏถึงสี่ใบลาด้วยกัน
เป็นสี่อดีตรัฐมนตรี
เป็นสี่แกนนำและเป็นสี่อดีตรัฐมนตรีของเครือข่ายไทยรักไทยเครือข่ายเพื่อไทยนั่นแหละ
ใช่ ใช่ค่ะ
ระดับ playmaker ด้วยนะ
ถูกต้อง
อ่ะใบลาใบที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาขึ้นมาเลยนะ
ใบราใบที่หนึ่งนี่เลย คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
ใบลาใบที่หนึ่งคือใบลาออกจากสมาชิกพรรค ของสุดารัตน์เกยุราพันธุ์
ใช่แล้วนะคะ ขอลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย โดยให้มีผลบังคับ นับแต่วันนี้เป็นต้นไปลงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน เมื่อวานนี้
ยื่นสามสิบมีผลสามสิบ
ขอมีผล สามสิบ เลย สั้นๆ ง่าย
ไม่ต้องอธิบายกันยาก
ๆไม่ต้องไม่มีเหตุผลใดๆ บอกแค่ขอลาออกและให้มีผลนับแต่วันที่
ๆฟังให้ดีนะ
ระบุไว้
การขอลาออกจากกรรมการ การ ขอลาออกจากตำแหน่งบริหาร มันก็ดีกรีหนึ่งนะแต่ถ้าบอกว่าถึงขั้นลาออกจากสมาชิกพรรคนี่
ค่ะ
มันก็มหาศาลเลยนะ
จริงๆแล้วเมื่อกันยาเนี่ย กันยา หกสาม เนี่ย คุณหญิงสุดารัตน์เพิ่งลาออกจากประธานยุทธศาสตร์หลายคนก็จับจะจ้องอยู่แล้วว่า เอ๊ะ จะลาออกจากพรรคไหม ก็ลุ้นๆกันมา
ครับ ครับ
พอเดือนพฤศจิกาก็ชัดละ
ชัดเลย
จริงๆมันก็ชัดมานานแล้วนะคุณดนัย แต่เพียงแต่อาจจะ
ชัด
รอจังหวะเวลานั่นแหละ อืม
แต่คิดไม่ถึงว่าจะมีสามใบลาออกจากสมาชิกพรรค
พ่วงมาด้วย
โผล่มาด้วย
ระดับแกนนะ
อ่ะโอเคใบที่สองครับเป็นใบลาออกของอาจารย์โภคิน
คุณโภคินพลกุลค่ะ ก็ลาออกเหมือนกันใช้คำว่าประสงค์ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคนับแต่วันที่ลงหนังสือนี้เป็นต้นไป
ก็คือสามสิบ
สามสิบ พฤศจิกา
ก็คือสามสิบ
ใช่ชัดเจน
สังเกตไหมครับ
เขียนคล้ายๆกัน
ลักษณะตัวอักษร วิธีย่อหน้า
แต่ไม่เหมือนกันทั้งหมด อืม
ก็มีความละม้ายเหมือนพิมพ์จากเครื่องเดียวกันเลย
ไม่แต่ข้อความพอข้อความไม่ได้ตรงกันเป๊ะใช่
อ่ะใช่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 แต่สังเกตไหมสังเกตไหมคล้ายๆ
ไม่
นะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรก็ใบลาออกจากสมาชิกพรรคใบแรกเป็นของคุณหญิงหน่อย
อืม ค่ะ
ใบที่สองเป็นใบลาออกของอาจารย์โภคิน
ของ ค่ะ
อาจารย์โภคินถือเป็น
แกนคนสำคัญนะ
เอ่อ ถือเป็นบุคคลในตำนานของไทยรักไทยของเพื่อไทยนะ
ใช่
ระดับนี้ไม่ธรรมดาละ
อืม
คนต่อไปเสี่ยไก่
เสี่ยไก่คุณวัฒนาเมืองสุขอดีตรัฐมนตรีเหมือนกันนะคะ สมาชิกพรรคเพื่อไทยประเภทตลอดชีพ ขอลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยโดยให้มีผลนับแต่วันนี้เป็นต้นไป สามสิบ พฤศจิกา
เสี่ยไก่สายตรงจันทร์ส่องหล้า
อืม
เสี่ยไก่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อดีตว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม
ค่ะ ระบุชัดนะ สมาชิกตลอดชีพขอลาออกเลย
สถานะ ย้ำอีกครั้งสายตรงจันทร์ส่องหล้า
ค่ะ
อดีตรัฐมนตรีว่าการสองกระทรวงใหญ่ๆ
อืม
พาณิชย์และพัฒนาสังคม
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ไปละ
เกิดอะไรขึ้น
อืม
ลาออกจากตำแหน่งบริหารตำแหน่งกรรมการยังพอว่าลาออกจากสมาชิกเป็นเรื่องใหญ่
จบละ
ใบลาออกใบที่สี่ที่ปรากฏในคราวเดียวกัน
มาจาก เป็นอดีตรัฐมนตรีคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ คุณพงศกรนะคะ อันนพพรนะคะ เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยประเภทรายปี เห็นไหมเขาระบุ ขอลาออกจากการเป็นสมาชิกของพรรคเพื่อไทยโดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นี่ก็เป็นอดีตรัฐมนตรีพงศกร
ก็คือ
อันนพพรนะคะ เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการใช่ไหมคะ สมัยรัฐบาลท่านสมัคร
ครับ ครับครับคุณพงศกรเนี่ยหลายสถานะ
อืม อืม
คนนี้ก็เป็นบุคคลในตำนานหน่อเนื้อเชื้อไขแท้ๆ ดี เอ็น เอ แท้ๆของไทยรักไทยคนหนึ่งเหมือนกันนะคุณพงศกรเนี่ยครั้งหนึ่งได้เป็นรัฐมนตรีช่วยศึกษา
ค่ะ
ครั้งหนึ่งถูกส่งไปเป็นเลขาธิการพรรคการเมืองที่ตั้งใหม่มีชื่อว่าพรรคเพื่อธรรม
เพื่อทำ เพื่อทำ
ซึ่งก็เป็นที่รู้กันในทีว่าไอ้เจ้าเพื่อธรรมเนี่ย
ก็เนี่ยแหละ
เป็นพรรคสำรอง
ของเพื่อไทย
เป็นพรรคสำรอง
ของไทย
และเข้าใจต่อไปอีกว่าก็น่าจะเป็นพรรคสำรองที่คุณแดงเยาวภาวงศ์สวัสดิ์เป็นคนจัดการตั้งขึ้นมาเขาพูดกันอย่างนั้น
อืม ค่ะ
และอีกครั้งหนึ่งเราก็จะได้เห็นชื่อพงศกร อันนพพรไปปรากฏอยู่ที่พรรคไทยรักษาชาติ
ไทยรักษาชาติไง นี่เขายุบไปแล้วล่ะ อืม
ก็ส่ง ผู้อาวุโสที่ชื่อพงศกรไปร่วมเป็นนั่งร้านให้กับน้องๆให้กับเด็กๆที่ไทยรักษาชาติด้วย
อืม
คำถามก็คือเกิดอะไรขึ้น
แต่ไม่จบเท่านี้นะ เราเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีทยอยออกอีก อืม
เชื่อว่าเชื่อว่าจะมีสมาชิกอีกจำนวนไม่น้อยตบเท้าลาออกตามโดยเฉพาะกลุ่มเพื่อไทย พลัส จำได้ใช่ไหมครับตอนที่
อืม
คุณหญิงหน่อยก็ยังทำหน้าที่
ประธานยุทธศาสตร์ใช่ไหม
ประธานยุทธศาสตร์มีการตั้งกลุ่มที่เรียกว่าเพื่อไทย
อืม
พลัส
ใช่ค่ะ
ประกอบด้วยคนรุ่นใหม่เลือดใหม่ๆของเพื่อไทย
เจนใหม่ๆของเพื่อไทยเลย
เช่นเช่นเช่นปุ้นตีรัตน์เช่นใครต่อใครเยอะแยะกันไปหมดนะครับ
ค่ะ
เราก็เชื่อว่ากลุ่มเพื่อไทย พลัส ก็จะตบเท้าลาออกจากเพื่อไทยตามเป็นอีกตามมาเป็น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 คลื่นลูกที่สอง
แล้วรอบต่อไปเขาเรียกว่ารอบต่อไปจะมีเป็นรอบๆ อืม
ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
นั่นสิเกิดอะไรขึ้นคะ
สมัยก่อน ฝั่งของเสี่ยอ้วนภูมิธรรม
อืม
ก็กล่าวหาหญิงหน่อยว่า เมื่อเถลิงอำนาจก็กวาดล้างอีกฝั่งหนึ่งจนตกจนตกทะเล
อืม
แต่วันนี้
อีกฝั่งหนึ่งขึ้น
มันพลิกครั่ว ฝั่งของเสี่ยอ้วนขึ้นมา เถลิงอำนาจ
อืม
เป็นศูนย์กลางอำนาจของพรรคเพื่อไทย
อืม
ฝั่งของหญิงหน่อยก็ถูกกวาด ตกทะเลเช่นกันหรือเปล่า
ถูกลดอำนาจลดบทบาทไปเรื่อยๆ
แล้วก็เข้าใจว่าฟังเส้นสุดท้ายเนี่ย ฝั่งเส้นสุดท้ายของหญิงหน่อยมันน่าจะเกิด เกิดจากการที่หญิงหน่อยเนี่ย
ที่ไหนคะ
ลงพื้นที่ ไปช่วยคุณมังกรยนตระกูลหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจจังหวัด
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดเอากันอย่างนี้เอากันอย่างนี้
อืม
ก็จะมีผู้สมัครนายกอบจหลายจังหวัดทีเดียวโดยเฉพาะทางภาคอีสาน
อืมติดต่อ
เขาก็เขาก็พยายามที่จะมา กราบขอคุณหญิงหน่อยช่วยไปเป็นแม่ย่านางช่วยลงพื้นที่หน่อย
ให้ช่วยไปลงพื้นที่หน่อย เออ ไปช่วยลงพื้นที่หน่อย
เพราะก็ต้องรับว่าที่ผ่านมาคุณหญิงหน่อยก็ไปทำพื้นที่ภาคอีสานไปตามสมควร
ใช่ ตอนเลือกตั้งก็ลงไปลุยอืม
ก็อยากก็ถูกต้องก็อยากจะให้หญิงหน่อยช่วยไปเป็นแม่ย่านางให้นิดนึงแต่
ลงอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ ก็ลงไปนะคุณหญิงก็ไปหลายจังหวัดนะก่อนหน้านี้
แต่ที่จริงแต่ที่จริงนะ ศูนย์อำนาจใหม่ของพรรคเพื่อไทยเขาห้าม
เขาไม่โอเค
เขาห้ามซีกของหญิงหน่อยห้ามยุ่งกับการหาเสียงช่วยผู้สมัคร
อบจ
นายกอบจไม่ว่าที่ไหนอะไรอย่างไรก็แล้วแต่
เพราะเขามีจัดทีมของเขาไง
เขาบอกว่า ทีมที่จะลงไปช่วยนั้นต้องเป็นทีมที่จัดการโดยศูนย์กลางอำนาจใหม่ก็คือโดยพรรคเพื่อไทย
ซึ่งเขามีการจัดทีมของเขาอีกส่วนหนึ่งไป อืม
ดังนั้นหญิงหน่อย
ไม่ให้ยุ่ง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่อยู่ในแผนการทำทีมของศูนย์อำนาจใหม่ดังนั้นอย่ายุ่ง
แล้วผู้สมัครก็อย่าไปติดต่อด้วย
ปรากฏว่าคุณมังกรยนตระกูล สมัครนายกอบจร้อยเอ็ดทนไม่ไหวเห็นสภาพพื้นที่กระมังแล้วก็คงประเมินหลายอย่างก็
อืม
วิ่งเข้ากรุงเทพมาขอให้หญิงหน่อยไปช่วยหน่อยเถอะ
ติดต่อ อืมลงพื้นที่ร้อยเอ็ด
ก็ขอร้องกันอยู่หลายรอบ
อืม
ในที่สุดนะหญิงหน่อย
ไปให้
ก็ลงพื้นที่ไปช่วยที่ร้อยเอ็ด
โดนเลย
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ศูนย์อำนาจใหม่ในพรรคเพื่อไทยเขาก็ออกอาการคล้ายๆกับจะคาดโทษ
อืม ไปที่นายกอบจใช่ไหม ผู้สมัคร
ก็ใช่สิ
อืม
อาจจะไม่ไปแตะที่ตัวหญิงหน่อยตรงๆก็ไปคาดโทษเอ่อเอ่อทีมเพื่อไทยในพื้นที่
อืม บอกเลยนะ ถ้าพื้นที่ไหนนะ เชิญคุณหญิงสุดารัตน์แล้วก็ทีมงานลงไปช่วยหาเสียงนะ จะถูกตัดการสนับสนุนจากพรรค ไม่อนุญาตให้ใช้ชื่อหรือตราสัญลักษณ์ของพรรคเพื่อไทยในการหาเสียงอีก
ก็พูดง่ายๆไล่ออกจากพรรคนั่นแหละ
โอ้ ชัด
ก็ก็ถ้าการเมืองภาคอีสานถ้าถูกขับออกจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะ
ค่ะ
โดยเฉพาะบางพื้นที่เนี่ยถ้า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 ไม่มีภาพเพื่อไทยนี่ตายเลยนะ
อันนี้คือฟังเส้นสุดท้ายเลยใช่ไหม คุณหญิงสุดารัตน์เลยคิดว่าไม่ไหวละ โดนขนาดนี้
หญิง เขาบอกว่าหญิงหน่อย ก็เกิดความรู้สึกว่าโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
มันก็เกิดฟางเส้นสุดท้ายเขาว่ากันดังนั้น
อืม
ผมเชื่อว่าฟางเส้นสุดท้ายมีหลายเหตุการณ์มีหลายเรื่องไม่ใช่เรื่องลงไปช่วยคุณมังกรที่ร้อยเอกเพียงแค่เรื่องเดียว
อืม ร้อยเอ็ด แต่เขาลงไปหลายจังหวัดนะโคราชก็ไปนะนครพนมก็ไปหนองบัวลำพูก็ไปนะก่อนจะไปร้อยเอ็ดเนี่ยจังหวัดไหนเนี่ย
ใช่ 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 ผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายกรณีมีหลายเรื่อง
สะสม
สะสม
สะสมมานานแล้วล่ะกรณีคุณหญิงสุดารัตน์ต้องยอมรับคนในเพื่อไทย
พอถึงขั้นคาดโทษคนของเพื่อไทยว่าถ้ามาสังฆกรรมกับหญิงหน่อยกับก้นหญิงหน่อย
ตัดการสนับสนุน
มีเรื่อง ถูกถูกตัดขาดถูกขับออกจากพรรคโดยโดยปริยายมันก็ไม่ไหวจะเคลียร์แต่คำถามก็คือทำไมอาจารย์โภคินทำไมคุณวัฒนาทำไมคุณพงศกร จึงไขก๊อกด้วย
อืม
นี่ก็คือประเด็นไง
อืม
ประเด็นมันอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
นะ
มันชัดเจน
เอานะ ที่จริงก็อยากจะคุยกับคุณภูมิธรรมอยากจะคุยกับหมอเลียบกับหมอมิ้งเหมือนกันนะ
อืม
ครั้ง หญิงหน่อยเถลิงอำนาจก็กล่าวหาว่ากวาดอีกฝ่ายหนึ่งตกทะเล ครั้งอีกฝั่งหนึ่งขึ้นมาเถลิงอำนาจ ปฏิบัติการอย่างเดียวกันหรือไม่กวาดซีกของหญิงหน่อยตกทะเลด้วยหรือเปล่า
ก็โดน คุณคุณคุณอะไรว่าคุณคุณหญิงสุดารัตน์จะไปตั้งพรรคตัวเองไหมหรือมันมีพรรคตัวเองอยู่แล้วล่ะ
ผมว่า
จะเปิดตัวไหม
วิสัยนักการเมืองมันต้องมีพรรค
มีแล้วมีคนบอกมีแล้ว
สำรอง ก็ไม่ทราบสิครับ
อืมจะเปิดตัวเลยไหม
ไม่แน่ใจ เปิดทำไมตอนนี้
เออยังไม่ใช่จังหวะเนาะ
เปิดเร็วเกินไปทำไมไม่มีประโยชน์
ยังไม่ได้มีเลือกตั้ง อืม
เปิดให้เป็นเหยื่อแรงกาสิ
อืม
มันไม่จำเป็น
โอเคตามนั้น
นะโอเค